สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนจากบ่าวเชดกินเที่ยวตะลอนทัวร์นะครับ ตอนนี้ผมไปอยู่ที่เขาค้อ อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับพอดีขับรถผ่านมา มันค่ำแล้วก็เลยอยากจะลองเก็บสตรอเบอรี่ดู นี่เขามีให้เก็บด้วยเห็นมีลูกกำลังดกเลย เลยอยากลองเก็บดูสตรอเบอรี่ สดจากไร่ พอดีขับรถว่ากำลังว่าจะไปแทนรักทะเลหมอก ผ่านมาแถวแวะเก็บสตรอเบอรี่ซะหน่อย ไร่สตรอเบอรี่เห็นมีลูกเยอะเลย ลูกสีแดงๆนี่ลูกสีแดงๆ กำลังสุกแดงเลย นี่ลูกสวยเลยสีแดงๆ เก็บสตรอเบอรี่ เก็บสตรอเบอรี่สดๆจากไร่ นี่ อันนี้ก็ลูกแดงๆเห็นกำลังดกมากเลยพอดีขับรถผ่านมามองเห็น แดงๆก็เลย จอดลงเก็บซะหน่อย ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวกำลังเก็บสตรอเบอรี่อยู่นะครับ เก็บสดๆจากไร่เลย ลูกแดงๆลูกแดงจึงคืงอยู่ นี่กำลังใช้กรรไกรตัด เก็บสตรอเบอรี่สดๆจากไร่ หวานไหมสตรอเบอรี่สดๆ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวโอ้ได้หลายลูกเลย ว่ายังไงมาเก็บสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่หวานมาก ก็แอบกินไปหลายลูกแล้ว ก็เพราะว่า
ได้เกือบหนึ่งครุแล้ว
อันนี้ก็ สดๆจากต้น
นักท่องเที่ยวกำลังเก็บสตรอเบอรี่
วิอันนี้มันซ้ำพี่เจต อันนี้บ่เอา อันนี้เอาไหม
เอาอันนี้ลูกใหญ่เลย ตอนนี้ได้เยอะแล้ว
นี่ พี่เจตอันนี้เอาไหม
สุดยอด
อันนี้เอาไหม
อันไหนลูกใหญ่เอาเลย
นี่ อันนั้นบ่อันนั้นงามอยู่เด้นั่น
กำลังดกเลยสตรอเบอรี่ ไร่นี้น่ามาเก็บมากเลยไร่นี้แบบ นี่เลย
นี่พี่เชษนี่อันนี้ลูกใหญ่
สุดยอดเดี๋ยวลองชิมดูสักหน่อย ชิมสดๆ เนี่ย ตรงนี้เยอะเลย
ดกมากเลยอันนี้พี่เชษ
สตรอเบอรี่ได้เยอะเลย ลูกใหญ่มากเลยอันนี้แดงแดงจึงคืงเลย แดงจึงคืง สุดยอด เนี่ยลูกนี้ก็แดง ใครที่อยากมาเก็บสตรอเบอรี่สดๆจากไร่แบบนี้ก็มาได้นะครับ ที่เขาค้อเขาก็มันจะมีหลายสวนเลย มันจะมีหลายสวนให้เราเลือกเลยนี่แดงมากเลย แดงจึงคืงเลย มันจะมีหลายสวนมากแล้วครับเราเลือกเอาเลยว่าจะเอาสวนไหน เพราะว่ามันมีเยอะ มีเยอะมากๆเลยให้เราเลือก เราเห็นสวนไหนแบบดก เราก็เอาเลย เขาคิดเป็นขีด เขาคิดราคาเป็นขีด
ขีดเท่าไหร่นะขีดละ50 บาท
ขีดละ50 บาท
อันนี้สวยไหมเอาไหมพี่เชษ
เออเอาสวยสวยสวย
ตัดแล้วนะตัดแล้วนะ
ตัดเลย
ตัดเลยปั๊บ
ตัดให้ขาดเลยชับชับ
ตัดให้ขาดเลยครับ
ให้ดู โอ้โห สุดยอด อันนี้สวนอยู่ติดถนนเลย ใครที่อยากมาเก็บสตรอเบอรี่สดๆจากไร่แบบนี้ก็มาได้ที่เขาค้อนะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมเก็บสตรอเบอรี่ต่อก่อน ขอบคุณที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวเชดกินเที่ยวตลอนทัวร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆไปต่อดีกว่าได้สตรอเบอรี่แล้ว